Acknowledge. Introduce. Duration. Explanation. Thank you.
ในบริบทการดูแลสุขภาพที่ซับซ้อนอย่างห้องผ่าตัด การสื่อสารคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และความปลอดภัยสูงสุดของผู้ป่วย วันนี้เราจะนำเสนอ AIDET กรอบการสื่อสารมาตรฐานที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดความผิดพลาด และยกระดับประสบการณ์ผู้ป่วยอย่างเป็นรูปธรรม พยาบาลห้องผ่าตัดใช้ AIDET ตั้งแต่ขั้นตอนการเยี่ยมผู้ป่วยที่หอผู้ป่วย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และลดความวิตกกังวล
ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมณีจรัสแสง วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังดูวิตกกังวลอยู่เลยนะคะ วันนี้ดิฉันพยาบาลจากห้องผ่าตัดชื่อว่าการะเกดจะมาเยี่ยมไข้และเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการทำผ่าตัดในวันพรุ่งนี้นะคะ ในการเยี่ยมในวันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีนะคะ ส่วนการผ่าตัดถุงน้ำดีผ่านกล้อง โดยปกติจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ฉันขออนุญาตซักถามข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการผ่าตัด เพื่อเป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และเป็นการเตรียมความพร้อมในการทำผ่าตัดในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ คุณมณีจรัสแสงที่ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลเป็นอย่างดี วันนี้ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้เราจะเจอกันที่ห้องผ่าตัดค่ะ
การใช้ AIDET ในขั้นตอนนี้ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกได้รับการดูแลเอาใจใส่ ลดความกังวล เพิ่มความมั่นใจ และลดโอกาสเกิดความคลาดเคลื่อนของข้อมูลสำคัญก่อนผ่าตัด ซึ่งส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรง เมื่อผู้ป่วยมาถึงห้องผ่าตัด การใช้ AIDET ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการตรวจสอบความถูกต้อง และเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้าย
สวัสดีค่ะ คุณมณีจรัสแสง ยินดีต้อนรับสู่ห้องผ่าตัดนะคะ พร้อมสำหรับการผ่าตัดในวันนี้แล้วใช่ไหมคะ ดิฉันพยาบาลห้องผ่าตัดชื่อว่าการะเกดค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการตรวจสอบข้อมูลและเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายก่อนเข้าห้องผ่าตัดจริงนะคะ ขออนุญาตสอบถามประวัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณชื่ออะไรคะ
จ้า ชื่อมณีจรัสแสงจ้า
นามสกุลอะไรคะ
แวววับจ้า
ขออนุญาตดูป้ายข้อมือหน่อยนะคะ
อ่าทางนี้
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
1 มกราคม 2500จ้าหนู
วันนี้มาทำผ่าตัดอะไรคะ
หมอเขาว่าทำผ่าตัดนิ่วถุงน้ำดีผ่านกล้องจ้า
งดน้ำงดอาหารมาตั้งแต่กี่โมงคะ
2 ทุ่มเมื่อวานน่ะหนู
หลังจากนั้นไม่ได้รับประทานอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ไม่กินเลย
ขอบคุณคุณมณีจรัสแสงมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเตรียมความพร้อมในการผ่าตัดเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ
อืม
การประยุกต์ใช้ AIDET ช่วยลดความเสี่ยงจากการระบุตัวตนผู้ป่วยผิดพลาด และขั้นตอนการผ่าตัดผิดพลาด สร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งผู้ป่วย ญาติ และทีมบุคลากรทางการแพทย์ AIDET ไม่ใช่เพียงขั้นตอนการสื่อสาร แต่คือการให้ความสำคัญในความปลอดภัย คุณภาพ และความพึงพอใจของผู้ป่วย การนำ AIDET มาปรับใช้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยยกระดับมาตรฐานการดูแล และสร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้บริหารว่าบุคลากรของเรา พร้อมมอบบริการที่ดีที่สุด